สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ จอห์นวิคเป็นหนังที่บอกเล่าเรื่องราวของนักฆ่าอันดับหนึ่งที่แสดงโดย Keanu Reeves นักฆ่าผู้ครบเครื่องไปด้วยความโหดและความเท่ จอห์นวิคตัดสินใจล้างมือจากการเป็นนักฆ่าหมายเลขหนึ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสงบ แต่การหันหลังให้โลกของนักฆ่าสำหรับเขามันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เมื่อต้องถูกหมายหัวจากหัวหน้าแก๊งอาชญากรที่โหดเหี้ยมที่สุดในนิวยอร์ก จอห์นวิคจึงต้องปลุกสัญชาตญาณนักฆ่าในตัวขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอดและแก้แค้น ซึ่งภาพยนตร์ชุดจอห์นวิคก็ได้เดินทางจนมาถึงภาคที่ สี่ ครับ และช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจอห์นวิค สี่ ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่ มายั่วน้ำลายแฟนๆ ซึ่งสร้างความไฮได้ไม่น้อย วันนี้แอดไมล์จะมารวบรวมรายชื่อ มือปืนในเรื่องจอห์นวิคจากทุกภาคครับ ขอขอบคุณทุกคนที่กด Thanks เข้ามาด้วยนะครับ คุณไคอารยา หนึ่งพัน บาท คุณติ้ง เอ ซี ซี หนึ่งร้อย บาท คุณชาติชาย สี่สิบ บาท คุณสองนุบนะ หนึ่งร้อย บาท คุณมินมินิ สี่สิบ บาท ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ชอบคอนเทนต์แอดไมล์ ก่อนอื่นเรามารู้จักองค์กรนักฆ่าต่างๆในเรื่อง อย่างแรกเลย สภาสูง ถ้ามองๆนะครับก็คล้ายกับสภาผู้แทนราษฎรของบ้านเรานั่นแหละครับ ซึ่งในนั้นจะมีหัวหน้าแก๊ง และผู้ทรงอิทธิพลจากโลกใต้ดิน รวมกันถึง สิบสอง คน ผู้นำสูงสุด The Elder ในสภาสูงจะมีหลายๆแก๊งครับ เช่นแก๊งของคาโมรานำโดยตระกูลแดอันโตนิโอสแห่งอิตาลี แก๊งโคซานอสตรา มีต้นแบบมาจากซิซิเลียนมาเฟียจากอิตาลี แก๊งนอดรังเฮตามาเฟียจากอิตาลีเช่นกันครับ แก๊งบลัดวา มาเฟียจากรัสเซีย แก๊งไทรแอดมาเฟียจากจีน แก๊งยากูซ่าจากประเทศญี่ปุ่น และแก๊งคายาจากโซนละตินอเมริกา แล้วก็อีกหลายๆแก๊งครับที่ยังไม่มีข้อมูล โดยมี Adjudicator หรือตุลาการสภาสูง เป็นตัวแทนของ Elder ในการสั่งการต่างๆครับ แล้วก็มีอีกหลายองค์กรที่ขึ้นตรงต่อสภาสูงประกอบด้วย Administration องค์กรที่ใช้ถ่ายทอดคำสั่งต่างๆ คอยส่งข่าวแล้วก็ควบคุมข้อมูลทุกอย่างครับ เช่นส่งข้อความให้กับนักฆ่าทุกคน และมีอำนาจสูงกว่า Continental Continental เป็นเครือข่ายโรงแรมที่ตั้งอยู่ทั่วโลก ทำหน้าที่เป็น safe zone หรือว่าพื้นที่เป็นกลางครับ ไม่ว่าคุณจะโดนไล่ฆ่ามาจากที่ไหน ถ้าคุณหนีเข้า the Continental คุณจะรอดครับ ซึ่ง the Continental ที่สาขานิวยอร์กมีเจ้าของชื่อวินสตันเพื่อนของจอห์นวิก ลุสกาโลมาดูแลโดย The Director แม่บุญธรรมของจอห์นวิก แก๊งทาราซอฟปัจจุบันดูแลโดยเอบรามทาราซอฟ The Soup Kitchen คืออาณาจักรอาชญากรขนาดใหญ่ที่บริหารโดย The Beverly King Beverly King เป็นราชาของโลกใต้ดินในนิวยอร์กครับ เขามีลูกน้องเป็นคนจรจัด และมีสมาชิกกระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง องค์กรนี้ตอนแรกไม่เกี่ยวข้องกับสภาสูงครับ จนกระทั่ง Beverly King ร้องขอการช่วยเหลือต่างๆจากสภา และสุดท้ายก็กลายเป็นองค์กรที่บริหารภายใต้คำสั่งของสภา คนแรกเลย จอห์นวิก พระเอกของเรื่อง มีชื่อเต็มว่าโจนาธานวิก หรือชื่อเดิมคือ จาดานีโจโวโนวิช ฉายาบาบายาก้า จริงๆแล้วจอห์นวิกมีหลายฉายานะครับ อย่าง The Boogeyman The Devil The Wolf The Ghost และ Lo Spectro จอห์นวิกเป็นตำนานนักฆ่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์ เขาเคยทำงานให้กับแก๊งทาราซอฟ ซึ่งตอนนั้นวิโก้ทาราซอฟเป็นหัวหน้าแก๊งครับ ก่อนที่จอห์นวิกจะ retire ตัวเองเพื่อออกมาใช้ชีวิตตามปกติกับภรรยา แต่ภรรยาที่ชื่อเฮเลน เธอก็เสียชีวิตจากโรคร้าย ทำให้จอห์นวิกใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว และตกในความซึมเศร้า ซึ่งเฮเลนได้ฝากเดซี่ สุนัขสุดน่ารักไว้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย แต่ไอโอเซฟทาราซอฟกลับต้องทำให้จอห์นวิกหันมาหยิบปืนและเข้าสู่วงจรนักฆ่าอีกครั้ง เพราะไอโอเซฟได้ขโมยรถสุดรักและฆ่าเดซี่ ของขวัญชิ้นสุดท้ายจากภรรยา จอห์นวิก หรือจาดานี่โจโวโนวิช เกิดที่เบลารุส เขาเป็นเด็กกำพร้า ซึ่งแก๊งรุสคาโลมา ภายใต้การดูแลของ The Director รับจอห์นมาเลี้ยงครับ แล้วเธอก็ส่งจอห์นไปที่เม็กซิโก เพื่อฝึกทักษะและศิลปะการต่อสู้ต่างๆ จอห์นวิกมีรอยสักบนหลังของเขาโดยอ่านว่า Fortius Fortuna Adiuvat โชคจะเข้าข้างผู้กล้า ซึ่งนี่อาจบ่งบอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในหน่วยนาวิกโยธิน แต่ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันใดๆนะครับว่าเป็นเรื่องจริง จอห์นมีความสามารถพิเศษทางด้านร่างกายที่แข็งแกร่งเหนือกว่าคนปกติ เรียกได้ว่าเขาว่ามีความแข็งแรงเทียบกับนักกีฬา ทั้งความถึก ความว่องไว ปฏิกิริยาตอบสนอง และขีดจำกัดทางด้านการทนต่อความเจ็บปวด จอห์นวิกในฐานะอดีตนาวิกโยธิน และนักฆ่าที่รู้จักกันในชื่อบาบายาก้า เขาเป็นนักฆ่าในตำนาน เรียกว่านักฆ่าทุกคนต้องรู้จักเขาครับ แล้วจอห์นก็เป็นคนที่ถูกนับถือจากเพื่อนร่วมอาชีพ ในช่วงที่เขาทำงานอยู่กับแก๊งทราซอฟ จอห์นผ่านภารกิจมามากมายนับไม่ถ้วน ก่อนที่เขาจะ retire ตัวเอง ความสามารถในการใช้ปืนของจอห์นวิกอยู่ในระดับสุดยอด เพราะไม่ว่าพี่แกจะหยิบปืนกระบอกไหน รุ่นอะไรก็ใช้งานได้เหมือนกับปืนคู่ใจครับ ทางด้านศิลปะการต่อสู้ของจอห์นนั้นดูหลากหลายแล้วก็เชี่ยวชาญมากๆ ที่ในหนังจะใช้จะประกอบไปด้วยบราซิเลียนยูยิตสูที่เน้นการต่อสู้แบบนอนสู้ หรือการต่อสู้แบบจับ submission ยูโด ศิลปะการต่อสู้โบราณของญี่ปุ่น ที่เน้นการทุ่มคู่ต่อสู้ลงกับพื้น ยูยิตสูศิลปะการต่อสู้ที่สมดุลทุกรูปแบบ แซมโบ มวยปล้ำที่ใช้ในการฝึกของทหารรัสเซีย ไอคิโด ศิลปะการต่อสู้โบราณของญี่ปุ่น มีลักษณะคล้ายยูโดครับ แต่ใช้แรงน้อยกว่าเน้นโจมตีส่วนข้อต่อต่างๆของร่างกาย เช่นแขนและขา หรือสามารถสู้มือเปล่ากับคู่ต่อสู้ที่มีอาวุธ แล้วจอห์นก็มีทักษะการใช้มีดระดับสูง ทั้งการต่อสู้ระยะประชิด และสามารถขว้างมีดได้อย่างแม่นยำ นอกจากการใช้มีดที่สุดยอดแล้ว จอห์นยังสามารถใช้ทุกอย่างรอบตัวเป็นอาวุธ รวมถึงทักษะในการลอบเร้น ทักษะในการขับรถขี่มงขี่ม้าพี่แกทำได้หมดครับ แม้แต่ทักษะทางด้านการรักษาการพยาบาลแกก็มีแล้วทางด้านภาษานะครับ จอห์นสามารถพูดได้หลากหลายมากๆครับ ทั้งอังกฤษ รัสเซียน อิตาลี ฮิบรู ภาษามือ Arabic ญี่ปุ่นและอินโดนีเซียน เก่งขนาดเนี้ย ถ้าในภาษาเกมเขาเรียกว่าตัวบั๊กละครับ แต่ก็ใช่ว่าจอห์นวิกจะไม่มีจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนของจอห์นก็คือการควบคุมอารมณ์ มีอยู่ฉากฉากหนึ่งที่จอห์นตามล่าซานติโนจนมาถึงในคอนติเนนทัลแทนที่จอห์นจะปล่อยไป แล้วไปไล่ฆ่าซานติโนที่หลัง แต่จอห์นกลับยิงทิ้งในเขตของคอนติเนนทัลจนทำให้เขาต้องมาลำบากที่หลัง ผสมกับจอห์นมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป ปืนที่เขาใช้คือ Heckler Koch พี สามสิบ แอล จอห์นใช้ฆ่าคน สิบเอ็ด คนในบ้านพัก Glock สิบเจ็ด กระบอกแรกแย่งมาจากลูกน้องของเอลิส และใช้ฆ่าคนไปมากกว่า สี่สิบ คนในคาซาบังกา Glock ยี่สิบหก จอห์นใช้ฆ่าคนไป สาม คน ตอนไปเอารถคืนจากโกดังของเอบรัมทาราซอฟ และซื้อใหม่ที่อิตาลีเพื่อเตรียมสังหารจีทาน่าออนเตนิโอ แล้วเขาก็ฆ่าการ์ดในสุสานใต้ดินไปถึง สามสิบสาม คน Glock สามสิบสี่ ซื้อมาสำรอง Glock ยี่สิบหก ที่สุสานใต้ดิน ใช้ในคาซาบังกา แล้วเขาก็ใช้ปืนกระบอกนี้นะครับ สู้กับทูตสังหารของสภาสูง Walther พี เก้าสิบเก้า จอห์นแย่งมาจากมิสเพอร์คิน ซี แซด พี ศูนย์เก้า จอห์นแย่งมาจากยามะ นักฆ่าซูโม่ สมิธ เอส ดับเบิลยู หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอส ซี กระบอกนี้จอห์นใช้สู้กับแคสเซียนในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน คิมเบอร์วอริเออร์ ราชาเดอะเบเวอรี่ มอบให้จอห์นพร้อมกระสุน เจ็ด นัด และใช้ฆ่าคนได้ถึง สองคน เอส ไอ จี Sauer พี สามสองศูนย์ จอห์นแย่งมาจากการ์ดลูกน้องของอาร์เลส คิมเบอร์ซูเปอร์แครี่ จอห์นใช้ฆ่าซันโตนิโอในคอนติเนนตัล บอนอาร์มส์เท็กซัสดีเฟนเดอร์ หมอได้มอบปืนนี้ให้เพื่อให้จอห์นใช้ยิงตัวหมอเอง เวเทอร์ พี พี คิว จอห์นแย่งมาจากนักฆ่าที่พิพิธภัณฑ์เก็บอาวุธโบราณ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ จอห์นได้ปืนนี้ในคาซาบังกา เวเทอร์ ซี ซี พี จอห์นแย่งมาจากลูกน้องของซีโร่และใช้สู้ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากันในนิวยอร์ก โคลโมเดล หนึ่งเก้าศูนย์สาม Pocket Hammerless วินตันส์มอบให้จอห์นแต่จอห์นก็คือในภายหลัง ที ที ไอ เอส ที ไอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง Combat Master ชาลอนมอบปืนกระบอกนี้ให้จอห์นเพื่อสู้กับทูตสังหาร Glock สิบเก้า แย่งมาจากทูตสังหาร และต่อมาก็ใช้สู้กับลูกน้องของซีโร่ เรมินตัน หนึ่งแปดเจ็ดห้า จอห์นหยิบปืนกระบอกนี้จากตู้โชว์ พร้อมกับดัดแปลงมันใหม่ โดยจอห์นถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนกับโคหนึ่งแปดห้าหนึ่ง นาวี และใช้ยิงที่หัวของนักฆ่าที่เข้ามาตามล่าในพิพิธภัณฑ์โคฮารีอาร์มส์ ซี เอ สี่หนึ่งห้า จอห์นใช้ปืนรุ่นนี้ฆ่ากาดที่โบสถ์ถึง สิบสาม คน และยิงที่หัวเข่าของบาทหลวง ที อาร์ วัน Ultra Light หรือ เอ อาร์ สิบห้า ซื้อจากร้านขายปืนในคอนติเนนตัลสาขาอิตาลี ใช้ฆ่าคนไปถึง สิบแปด คน เคลเทค เค เอส จี จอห์นแย่งมาจากการ์ดของวิโก้ เบเนลี่ เอ็ม โฟร์ Super เก้าสิบ ซื้อมาจากร้านขายปืนในคอนติเนนตัลสาขาอิตาลี ใช้สังหารการ์ดจีอาน่าไปถึง สิบสาม คน เบเนลี่ เอ็ม ทู Super เก้าสิบ ใช้สู้กับทูตสังหาร เอส ไอ จี Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ Copperhead จอห์นใช้สู้กับแก๊งของเบอรันดาในคาซาบังกา ที ที ไอ เอส ไอ จี Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ Carbine ใช้สู้กับทูตสังหาร Desert Tactical Arms Stealth Recon Scout จอห์นแย่งมาจากลูกน้องของวิโก้และใช้ฆ่าคนไปถึง สี่ คน นักฆ่าคนต่อมานะครับ ชื่อว่ามาคัส เป็นนักฆ่าสุดเก๋าและเป็นที่ปรึกษาให้กับจอห์นวิก แต่เขาก็กลับมารับงานอีกครั้ง จากการตั้งค่าหัวของจอห์นโดยวิโก้ทาราซอฟ โดยที่วิโก้ทาราซอฟว่าจ้างให้เขาสังหารจอห์นวิก แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยเหลือจอห์นครับ ให้หนีออกมาจากการจับตัวของแก๊งทาราซอฟ นั่นทำให้วิโก้ทาราซอฟต้องตามไปสังหารมาคัสที่บ้านพักของเขา มาคัสเคยทำงานเป็นบอดี้การ์ดและผันตัวมาเป็นนักฆ่า เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือและแข็งแกร่งในการต่อสู้ เขาเป็นนักฆ่าชั้นสูง และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของจอห์นวิก มาคัสเป็นที่ปรึกษาให้จอห์นและนักฆ่าคนอื่นๆ เรียกว่าผ่านศึกมาอย่างโชกโชนครับ เขามีทักษะในการใช้ปืนไรเฟิลระดับสูง ตามที่เห็นในภาพยนตร์นะครับ เขาช่วยชีวิตจอห์นวิกไว้หลายครั้ง โดยใช้ปืนไรเฟิล มาคัสมีทักษะการต่อสู้ที่ดี สามารถฆ่าการ์ดของวิโก้ได้ถึง สอง คนขณะที่โดนจับตัว ปืนที่เขาใช้คือ Ruger เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด และในตู้เก็บปืนของมาคัสยังมี เอ็ม เอ ซี หนึ่งหนึ่ง ไอ เอ็ม ไอ ยู ซี Olympic Arms เค สองสาม บี Beretta เก้าสิบสอง Glock และ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มิสเพอร์กินเป็นนักฆ่ารับจ้างที่โหดเหี้ยม ซึ่งในภาคหนึ่งเธอมีเป้าหมายที่จะสังหารอดีตเพื่อนร่วมงานอย่างจอห์นวิก เมื่อวิโก้ทาราซอฟ หัวหน้าแก๊งชาวรัสเซีย ได้ตั้งค่าหัวจอห์นด้วยเงินรางวัลจำนวน สอง ล้านเหรียญ เพอร์กินจึงยอมแหกกฎเข้าไปสังหารจอห์นบนห้องพักคอนติเนนตัล ที่นางกล้านะครับเพราะวิโก้เพิ่มรางวัลนำจับให้สองเท่า หากสังหารจอห์นในพื้นที่ต้องห้าม แต่นั่นแหละครับ เธอทำภารกิจล้มเหลว จอห์นจึงส่งตัวให้แฮร์รี่ นักฆ่าอีกคนหนึ่งจับตัวเธอไว้ ก่อนที่เพอร์กินจะฆ่าแฮร์รี่ในภายหลัง สุดท้ายมิสเพอร์กินก็โดนวินสตันลงโทษที่นางทำผิดกฎด้วยการยิงทิ้ง มิสเพอร์กินมีความสามารถในการใช้ปืนสูง เธอใช้ศิลปะการต่อสู้อย่างบราซิเลียนยูยิตสูและยูโด อาวุธที่มิสเพอร์กินใช้คือเวเทอร์ พี เก้าสิบเก้า เธอใช้ในการลอบสังหารจอห์นก่อนที่จะโดนแย่งไป โคไพทอน เธอใช้ฆ่าแฮร์รี่ด้วยการยิงผ่านหมอนเพื่อทำให้เสียงเบาลง ชาลอน เป็นเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในโรงแรมคอนติเนนตัลสาขานิวยอร์ก ชาลอนจะคอยเสนอบริการต่างๆให้กับจอห์น เช่นหาห้องพัก แม้กระทั่งดูแลสุนัขให้จอห์นวิก ชาลอนเป็นชายที่สวมชุดดำ นิสัยสงบนิ่งและเก็บตัว ชาลอนจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่ดูแลแขกของโรงแรมอย่างมืออาชีพและทั่วถึง สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาภักดีต่อวินสตันอย่างยิ่ง ซึ่งเขาปฏิบัติตามคำสั่งทุกอย่างจนถึงขนาดที่วินสตันเรียกเขาว่าความภาคภูมิใจของโรงแรม นอกจากนี้เขายังเคารพจอห์นวิกอย่างสุดซึ้ง จะเห็นว่าเขาเต็มใจที่จะดูแลสุนัขของจอห์นวิกนะครับ ในตอนที่จอห์นไปอิตาลี ชารอนเคยบอกกับจอห์นวิกว่าเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รู้จักและร่วมงานกับจอห์นวิก ชารอนมีไหวพริบและฉลาดมาก เมื่อวินสตันยิงจอห์นตกจากดาดฟ้า เขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังนักที่เห็นเพื่อนรักเกือบตาย เพราะเขารู้ว่าวินสตันวางแผนที่จะช่วยจอห์นให้หนีไปได้ ความสามารถของชารอน เขามีทักษะการใช้ปืนอยู่ในระดับพระกาฬ เขาสามารถสู้กับทูตสังหารร่วมกับจอห์นวิก ซึ่งเขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย นอกจากฝีมือการยิงปืนที่โหดแล้ว เขายังมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาวุธต่างๆ รวมถึงวิเคราะห์การรับมือกับทูตสังหาร ทำให้ทูตสังหารทั้งหมด ถูกชายเพียงสองคน นั่นคือชารอนและจอห์นวิก ฆ่าทิ้งทั้งหมดครับ ไม่นับลูกน้องของ Continental นะ เพราะทำอะไรทูตสังหารไม่ได้เลย ปืนที่ชารอนใช้คือ Heckler Koch พี สามสิบ แอล ใช้สู้กับทูตสังหารในช่วงแรก ไม่ค่อยมีผลกับทูตสังหารเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขากันกระสุน Taran Tactical เอส ที ไอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง Combat Master ชารอนได้มอบปืนนี้ให้กับจอห์น ซึ่งปืนรุ่นนี้สามารถเล่นงานทูตสังหารได้ครับ ด้วยความเร็วกระสุนที่ยิงออกไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ฟุตต่อวินาที Benelli เอ็ม โฟร์ Super เก้าสิบ ปืนลูกซองบรรจุด้วยกระสุนเหล็ก สิบสอง เกจ มีคุณสมบัติเจาะเกราะที่ปรับปรุงมาพิเศษเพื่อทูตสังหาร วินสตันเขาเป็นเจ้าของโรงแรม Continental สาขานิวยอร์ก ซึ่งเป็นสถานที่ safe zone ของเหล่านักฆ่า และวินสตันจะคอยควบคุมกฎต่างๆ เขาเป็นเพื่อนกับจอห์นวิก และพยายามช่วยจอห์นวิกในหลายๆ ครั้ง อีกทั้งยังเปิดคลังอาวุธให้จอห์นรับมือกับทูตสังหาร จนตุลาการจากสภาสูงต้องเข้ามาขอเจรจาสงบศึก ความสามารถของวินตันหลักๆ คือเป็นคนที่มี connection กว้างขวาง รู้จักคนมากมาย และก็ยังสามารถพูดหว่านล้อมเก่ง เช่นนะครับ ให้ยอดนักฆ่าอย่างจอห์นวิกเปลี่ยนใจไม่ฆ่าเขา อีกทั้งเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากๆ เขายิงจอห์นบนดาดฟ้าโรงแรม แต่เขาเลือกที่จะยิงใส่ชุดเกราะจนจอห์นเสียหลักและตกลงมาชั้นล่าง ซึ่งจอห์นไม่ตายนะครับ อีกทั้งวินสตันยังพูดโน้มน้าวให้ตุลาการเชื่อว่าเขายิงจอห์นวิกเพื่อคิดสังหาร ปืนที่วินตันใช้ยิงจอห์นคือ Colt Model หนึ่งเก้าศูนย์สาม Pocket Hammerless คิริว หัวหน้าบอดี้การ์ดของกลุ่มทาราซอฟ เขาทำหน้าที่ปกป้องลูกชายของวิโก้ที่ชื่อไอโอเซฟทาราซอฟ คิริวมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของไอโอเซฟที่คลับ The Red Circle ซึ่งสุดท้ายจอห์นก็สังหารคิริวได้สำเร็จ ด้วยการบีบคอคิริวจนตาย โดยที่ยังใส่กุญแจมืออยู่ ความสามารถของคิริว การต่อสู้ในระยะประชิดค่อนข้างเก่งทีเดียวเลยครับ สามารถสู้กับจอห์นวิกที่ล้างเวทีมานานถึง ห้า ปี ได้เกือบจะเหนือกว่า อาวุธที่คิริวใช้คือ Celian Arms International Glock สิบเจ็ด แฮร์รี่เป็นทั้งนักฆ่าและเพื่อนเก่าของจอห์น แฮร์รี่ได้ช่วยจอห์นจับตัวมิสเพอร์กินเพื่อรอการตัดสินของ Continental แต่แฮร์รี่ดันเผลอทำให้เพอร์กินขัดขืนได้ และยิงเขาตายในที่สุด โดยใช้ปืนยิงผ่านหมอนเพื่อลดเสียงดัง แฮร์รี่เป็นคนใจดีและเป็นมิตร ทั้งๆที่เขาทำงานเป็นนักฆ่า นอกจากนี้นะครับ เขายังปฏิบัติตามกฎของโรงแรมอย่างเข้มงวด ฟรานซิสเป็นการ์ดที่ดูแลทางเข้าของคลับ Red Circle เขาเป็นเพื่อนเก่าของจอห์นวิก โดยจอห์นวิกขอให้ฟรานซิสปล่อยให้เขาเข้าไปในคลับ ฟรานซิสก็ยอมแต่โดยดีครับ จะไม่ยอมได้ยังไงเอาปืนจ่อกระบาล ฟรานซิสเป็นชายชาวรัสเซียร่างสูงหุ่นล่ำบึก ซึ่งทำงานให้กับวิโก้ทาราซอฟ เจ้าพ่ออาชญากรชาวรัสเซีย เขาว่าทำงานเป็นการ์ดเฝ้าทาง วี ไอ พี ของไนท์คลับ The Red Circle ซึ่งแต่ก่อนนะครับ ทั้งฟรานซิสและก็จอห์นวิกก็ทำงานให้วิโก้ทาราซอฟ ซึ่งฟรานซิสดูคุ้นเคยกับจอห์นวิกมากๆนะครับซานติโน แอนโตนิโอ หนึ่งในผู้นำแก๊งคาโมรา มาเฟียชาวอิตาลี ซึ่งเขาต้องการเข้าไปเป็นหนึ่งในสภาสูง เขาจึงร้องขอให้จอห์นวิกไปสังหารจีแอนนา แอนโตนิโอ พี่สาวของเขา ซึ่งพี่สาวของเขากำลังจะขึ้นเป็นหนึ่งในสภาสูง เขาเลยบังคับให้จอห์นวิกสังหารพี่สาว เพื่อตำแหน่งในสภาจะได้กลายเป็นของเขา เขาบังคับจอห์นด้วยเงื่อนไขตาเลือด หรือว่าพันธสัญญา ในครั้งอดีตซานตานิโอเคยช่วยจอห์นวิกให้ทำภารกิจที่ไม่มีวันเป็นไปได้จนสำเร็จ อันโตนิโอมีความสามารถในการใช้ปืนค่อนข้างดี และยังสามารถใช้ปืนยิงระเบิด อาร์เวน สามสิบเจ็ด ถล่มบ้านของจอห์น แคสเซียนเป็นนักฆ่าและการ์ดมือขวาของจีแอนนาผู้นำแก๊งคาโมราและเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของจอห์นวิกจนโชคชะตาเล่นตลกครับเขาต้องมาตามล่าจอห์นเพราะจอห์นดันไปฆ่าจีแอนนาซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของเขาครับหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างเขากับจอห์นวิกเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับจอห์นและมีความเป็นไปได้ว่าแคสเซียนอาจจะไม่ตายครับลักษณะนิสัยของแคสเซียนเขาเป็นคนจริงจังมากมีหน้าดุเหมือนกับยักษ์เขามีลักษณะนิสัยหลายอย่างคล้ายกับจอห์นวิกเช่นความพยายามในการแก้แค้นที่จอห์นฆ่าจีอันนาเหมือนกับที่จอห์นพยายามแก้แค้นคนที่ฆ่าสุนัขของเขาครับซึ่งทั้งสองคนมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสังเกตได้จากตอนที่ทั้งคู่สู้กันจนเข้ามายังคอนติเนนตัลหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปหาอะไรดื่มที่บาร์ซึ่งต่างคนก็ต่างรู้ว่าอีกฝ่ายชอบเครื่องดื่มประเภทไหนความสามารถของแคสเซียนเขาเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมและเกือบจะสูสีกับจอห์นวิกถึงจอห์นวิกจะผ่านการต่อสู้ในสุสานมาก็เถอะสไตล์การต่อสู้ของแคสเซียนคือมวยสากลบราซิเลียนยูยิตสูเทควันโดยูโดกังฟูคลาฟเมกามวยไทยและจิตคุโดปืนที่เขาใช้คือ Arsenal Firearms เอ เอฟ วัน Strike วัน และ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Variant แอริสหัวหน้าบอดี้การ์ดหญิงใบ้มือขวาของซานติโนอาชญากรชาวอิตาลี ซึ่งเธอทำงานเป็นทั้งนักฆ่าและผู้คุ้มกันส่วนตัวของเขา เธอสื่อสารด้วยภาษามือ เอริส ตามไล่ล่าจอห์นถึงแม้ฝีมือการต่อสู้ของเธอจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ยังห่านชั้นกับจอห์นวิก เธอพ่ายแพ้จนถูกแทงที่หน้าอกด้วยมีดของเธอเอง เอริสจึงฝากข้อความภาษามือให้จอห์นวิก มีความหมายว่าแล้วเจอกัน ปืนที่เธอใช้คือ เอส ดับเบิลยู หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอส ซี E Series เออร์เนส จอห์นพบกับเออร์เนสที่ห้องสมุดในนิวยอร์กก่อนที่เขาจะถูกไล่ล่าโดยนักฆ่าทั่วโลกในตอนต้นของ John Wick Chapter ทรี Parabellum ในตอนต้นของเรื่องนะครับ จอห์นยังมีเวลาเหลืออยู่เล็กน้อย แต่เออร์เนสกลับทำแบบเดียวกับเพอร์คิน คือแหกกฎและพยายามฆ่าจอห์นแต่ก็ถูกจอห์นสังหารครับ นักฆ่าไวโอลินเป็นมือสังหารหญิงที่ไม่ระบุชื่อ ซึ่งเล่นไวโอลินและต่อสู้กับตัวเอกอย่างจอห์นวิกในช่วงเวลาสั้นๆ เธอมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้และใช้ปืนพอสมควรครับ เธอยิงจอห์นจากด้านหลัง แต่ก็ถูกจอห์นจัดการอยู่ดี ปืนที่เธอใช้ยิงจอห์นนะครับคือ Kimber Solo ซี ดี พี นักฆ่าซูโม่ ชื่อจริงๆของเขาคือยามะ นักซูโม่ชาวญี่ปุ่น ในหนังเขาเป็นนักฆ่าที่รับงานมาจากคำสั่งฆ่าจอห์นวิก เขาใช้ปืน ซี แซด พี ศูนย์เก้า แล้วก็ยังเป็นนักฆ่าที่ถึกเอามากๆ โดนยิงหลายนัด โดนแทงหลายแผล เขาก็ยังยืนสู้กับจอห์นวิกได้ แต่สุดท้ายก็ถูกจอห์นวิกกำจัด ซีโร่เป็นนักฆ่าที่ว่าจ้างโดยตุลาการสภาสูง เขาไล่ล่าและต่อสู้กับจอห์นวิกหลายต่อหลายครั้ง ซีโร่เป็นนักฆ่ากลุ่มนินจาในนิวยอร์กซิตี้ เมื่อไม่ได้รับงานลอบสังหารนะครับ เขาจะเปิดร้านอาหารซูชิริมถนนกับลูกศิษย์ของเขา ซึ่งซีโร่เป็นแฟนคลับตัวยงของจอห์นวิก แล้วเขาก็เคารพจอห์นวิกมากๆ ฝีมือของเขาและลูกศิษย์ในสังกัดเรียกได้ว่าหาตัวจับยากครับ เขากับพวกสามารถลอบสังหารศัตรูได้อย่างแนบเนียนและไร้ร่องรอย ซีโร่มีความสามารถในการใช้ปืนและดาบสั้นวากิซาชิ เขามีทั้งความแข็งแรง ความเร็ว และความทนทานต่อบาดแผลต่างๆ สไตล์การต่อสู้ของเขาประกอบด้วย คาจูเคนโบ เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ผสมเอาคาราเต้ ยูโด ยูยิสู เคนโป และมวยสากล นอกจากนี้ยังมีวูซู มวยไทย คาเปโอล่า ปัญจักสีละ และนินจุสุ โซเฟีย เป็นผู้จัดการโรงแรม Continental สาขาคาซาบังกา โซเฟียเป็นเพื่อนสนิทของจอห์นวิก และช่วยจอห์นในการตามหาเบอร์รันดา ผู้อาวุโสแห่งสภาสูง โซเฟียอาศัยอยู่ในมอร็อกโก จนจอห์นเข้าไปขอความช่วยเหลือ โดยเอาเงื่อนไขตาเลือดมาบังคับโซเฟีย โซเฟียเธอมีลูกสาวนะครับ ซึ่งถูกช่วยไว้โดยจอห์นวิก ด้วยเหตุนี้เองจอห์นเลยได้ตาเลือด แล้วก็ใช้มันกับเธอ ความสามารถในการใช้ปืนของเธออยู่ในระดับเดียวกับจอห์นวิคครับ ศิลปะการต่อสู้ของเธอก็คล้ายๆกับจอห์น ไอคิโด บราซิเลียนยูชิสู และคลาฟมากา อาวุธที่เธอใช้คือกล็อก สิบเจ็ด สอง กระบอก และน้องหมาพันธุ์เบลเจียนมารินอยเชฟเพิร์ดจำนวน สอง ตัว ไอ้เจ้าหมา สอง ตัวนี้นะครับ ใส่เสื้อเกราะกันกระสุน ซึ่งใต้เกราะซ่อนแมกกาซีนของปืนกล็อก สิบเจ็ด เอาไว้ ตอนที่เธอพบจอห์นครั้งแรกที่คาซาบังกา เธอจะเอาปืนจ่อจอห์นซึ่งปืนนั้นคือปืน เอส ไอ จี Sauer พี สามหกห้า เบอร์ลันดาเจ้าของโรงงานในโมร็อกโก ซึ่งโรงงานของเขาสร้างเหรียญพิเศษที่นักฆ่าใช้สำหรับทำธุรกรรมทั้งหมด เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนเดียวนะครับ ที่รู้ที่อยู่ของผู้เฒ่า เขามีความขัดแย้งช่วงสั้นๆกับจอห์นวิกและโซเฟีย ซึ่งจบลงด้วยการยิงสุนัขของโซเฟีย นั่นส่งผลให้เขาถูกยิงที่ขาสองข้าง ปืนที่เขาใช้คือ Arek Rek Alpha The Shinobi เป็นคู่หูดูโอนินจา นักฆ่าที่ถูกจ้างโดยสภาสูง ทั้งสองคนน่ะเป็นนักเรียนระดับหัวกะทิของซีโร่ ในช่วงไม่มีงานทำนะครับ พวกเขาจะขายซูชิอยู่ข้างถนนกับอาจารย์ของเขา ทั้งคู่มีความสามารถในการต่อสู้และลอบสังหารสูงมาก ทั้งสองคนน่ะได้เข้าต่อสู้กับจอห์นวิก และเกือบจะฆ่าจอห์นวิกได้ แต่เขาก็ปล่อยให้จอห์นวิกรอด และลุกขึ้นมาสู้ต่อ ซึ่งสุดท้ายทั้งสองคนก็พ่ายแพ้ให้กับจอห์นวิกครับ แล้วจอห์นก็ปล่อยให้ทั้งคู่นอนสลบไป คู่หูชิโนบิเนี่ยมีศิลปะการต่อสู้คล้ายกับซีโร่ อาวุธที่ใช้คือ Karambit Knife และดาบสั้นญี่ปุ่น วากิซาชิ ทูตสังหารเป็นหน่วยพิเศษที่สภาสูงส่งมาจัดการจอห์นวิกและวินสตันที่ฝ่าฝืนกฎของสภา พวกเขามีความสามารถในการต่อสู้และใช้ปืนค่อนข้างสูงครับ มีเกราะป้องกันที่ได้รับการพัฒนามาเป็นพิเศษ โดยที่ปืนทั่วๆไปนะครับ ไม่สามารถยิงเจาะเกราะได้ แต่สุดท้ายก็ถูกสังหารยกหน่วยโดยจอห์นวิกและชาลอน ทูตสังหารใช้ปืน พี ที อาร์ เก้า ซี ที ที่ได้รับการปรับแต่งมาแบบจัดเต็ม เอิร์ลเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชาเบเวอรี่ เขาช่วยจอห์นวิกด้วยการให้ที่หลบซ่อนตัว และเขาก็ฆ่าการ์ดของอันโตนิโอถึงสองคนด้วยปืนบาเรตต้า แปดห้า บี บี เกรกกอรีเป็นนักเลงชาวรัสเซียและเป็นหนึ่งในเพื่อนของไอโอเซฟแห่งทาราซอฟม็อบ เขาสนับสนุนไอโอเซฟในการสังหารเดซี่สุนัขของจอห์นซึ่งเป็นการกระทำที่บีบให้จอห์นวิกกลับไปสู่โลกนักฆ่า เกรกอรี่ถูกจอห์นฆ่าโดยการซุ่มยิงจากระยะไกลขณะเล่นเกมอยู่ ปืนที่เขาใช้คือบาเรต้า เก้าสิบสอง เอฟ Enoch ซึ่งใช้ในการขู่ออเรลิโอ วิกเตอร์เป็นนักเลงชาวรัสเซียและเป็นหนึ่งในเพื่อนของไอโอเซฟเช่นเดียวกับเกรกอรี่ครับ เขาสั่งให้ไอโอเซฟฆ่าเดซี่และหากุญแจรถของจอห์นวิก ซีมสตรีทหรือช่างเย็บผ้าแสดงโดยมิโดรินาคามุระเป็นพนักงานในร้านขายเสื้อ เธอทำการทดลองยิงปืนใส่เสื้อเกราะให้จอห์นวิกเพื่อดูคุณภาพสินค้า เธอใช้ เอส ไอ จี Sauer พี สองสองหก ในการยิงทดลองสินค้าครับ ผู้ติดตามของ The Elder หรือท่านผู้เฒ่า เขาไปเจอจอห์นวิกที่กลางทะเลทราย และพาจอห์นไปพบกับท่านผู้เฒ่า ซาฮีพกปืน ซี แซด เจ็ดสิบห้า บี เอาไว้ที่เอว ยัตซิน ลูกน้องคนสนิทของโซเฟีย และเขาก็รู้จักจอห์นวิกเป็นอย่างดีครับ เขาทำหน้าที่พาจอห์นไปพบกับโซเฟียที่ห้องรับรอง เขาใช้ปืน ซี แซด เจ็ดสิบห้า เอส พี ศูนย์หนึ่ง Phantom ยิงหัวลูกน้องตัวเองที่ขัดคำสั่ง กลุ่มมาเฟียจีน Triad ตามล่าจอห์นในพิพิธภัณฑ์เก็บอาวุธโบราณใช้ปืน Weather พี พี คิว การ์ดคุ้มกันท่านผู้เฒ่าอยู่บริเวณรอบๆเต็นท์ที่พักของท่านผู้เฒ่า อาวุธที่ใช้จะแตกต่างกันบ้างครับ เช่น Axis Arm ยู ดี พี เก้า เอ อาร์ สิบห้า Variant และ ซี แซด Scorpion Evo สาม เอส วัน Veritas Tactical วี ที สิบหก พี ดี ดับเบิลยู นักฆ่าในภาค สี่ รินะซาวายามะ แสดงเป็นอากิระ Bill Skarsgård แสดงเป็นมาร์ควิส เครนซี่บาวยังไม่ทราบชื่อตัวละครที่แสดงครับ ฮิโรยุกิ ซานาดะ แสดงเป็นชิมาสุ Donnie Yen แสดงเป็นเคน สกอตแอนคิน แสดงเป็นคิรา ชานเมียแอนเดอร์สัน แสดงเป็นแทร็กเกอร์ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของแอดไมล์นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้ผ่านระบบสมาชิก มี สอง ขั้นด้วยกันคือผู้ติดเชื้อเริ่มต้นกับมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ออกทุกสัปดาห์ ขอบคุณครับ